ครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ
มาออกมาออกมา
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวกัน
เหมือนจะมีข่าวดีข่าวดีอ่าข่าวดีก็คือหนึ่งจะฟ้องไม่ฟ้องนี่ว่ากันอีกที
ครับผม จะฟ้องไม่ฟ้องว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยว อ่ะก็มีพี่จำเรียง เอฟ ซี มานะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาเอาน้ำก่อน ครับผม
รอนะก็ยังชมไม่เสร็จ เดี๋ยวอีกสี่แก้ว
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ
ครับผมเหรอ
พี่จำเรียง
ขอบคุณมากมากครับ
พี่จำเรียงอยู่นู่น ร้านอะไรนะเมื่อกี้ลืมชื่อแล้ว
อ้าวร้านอะไรนะลืมแล้ว ออกไปขึ้นรถก่อนไม่เป็นไร
บ่อเงินว่าอะไรบ่อ
น่าจะบอกเงินนั่นแหละ
บ่ออะไรสักอย่าง เมื่อกี้บ่ร้านอะไรนะเมื่อกี้ที่ที่เขาจะที่จะพาไป
ร้าน ร้านของเงินหรือเปล่า
บอกเอา บ่อเงินใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าไปถามแกดิไปใส่แล้วพี่นัทตุ้ย
อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับผมครับ กัปตันจำได้ไหมร้านอะไรนะ
อ่ะ ร้านบ่อเงินพี่ไปทานข้าวด้วยกัน
บอกเงินฟองไหนเนาะ ตั้งอันนี้ไป บอกเงินมันน่าจะอยู่ใกล้
เดี๋ยวก็ออกเดินทางนะ
โต๊ะโต๊ะกันใคร
อ๋อของพี่อ๋อ
ไปคืนพี่อ๋อเด้อ ครับผมเดินทางกันต่อ
อ่ะหลังจากเสร็จเจอกับพี่ออแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ มากินข้าวนะครับวันนี้นะครับทางพี่อ้อมใบมั่งมีนะครับมาเลี้ยงข้าวพวกเราเนาะก่อนเดินทางกลับวันนี้นะครับ เดินทางกลับวันนี้ใช่ไหมกัปตัน คิดว่า จะถึงสารคามนี่กี่โมง
รถเสร็จแล้ว
รถเสร็จแล้ว อ๋อเสร็จแล้วนะ ไวเนาะ
แล้วจะแซวอย่างนี้นั่งหัวโตอีกแล้วกูเว้ย
อ๋อ เออพี่ก็เออนั่งตรงนี้พี่เหมาะมากเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
เพราะว่าคนออกตังนั่งอยู่หัวโต๊ะฮะ
นั่นแหละไงมันจะเริ่มมีแซวแล้ว
อ๋อไม่ต้องเกรงใจพี่นั่งหัวโต๊ะพี่นะ คนออกตังนั่งอยู่หัวโต๊ะฮะ ฮะ
กำลังไลฟ์สด
อ๋อ
นั่นไงเดี๋ยวเขาจะกด
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบรรยากาศหน่อยนะครับทุกคน โอ้นะตอนนี้ระหว่างรออาหารนะนี่ฮะ มีใครมาบ้างก็ดูเอาพี่น้องนะครับ แต่ละคนก็
หืม
อือหือนะฮะ
อ๋อ
อ๋อมีรูปผมด้วยเนี่ย
อืมใครไม่รู้
โอ
ผมอยาก้จัดมากเลยคนเนี้ย
หล่อมากนะคนนี้
อืมอ๋อเหรอ
เออดูสิ เท่ด้วยไม่น่าเชื่อ
อืม
ตัวจริงก็อยู่ในกล้องในกล้องจะจะหล่อกว่า
รอรอ
เออ
กล้องมันดีอะนะ
เออ นั่นน่ะสิ
อ๋อยืนอยู่ข้างกัปตันเลยดูดี
โอ้
<laughs>
เออนั่นน่ะสิ ฮะ โอ้ฮะ
เดินหน้านังกันนี้
จะได้รอ
อืม อ๋อก็ย่าตอนน่าจะได้รอ
โอ้ ฮะอ่ะ อันนี้อยู่แถวสวนอาหารบ่อเงินนะครับคลองสี่เนาะ ก็อยู่ใกล้กับอัยการ ธัญบุรีจังหวัดธัญบุรีนะฮะ นี่คือ นะ ทำงานเสร็จเรื่องนะครับก็ขอบคุณพี่อ้อมไทยใบบ้างมีที่เลี้ยงข้าวพวกเราวันนี้นะฮะ
เออ ร้อนๆกลับ ไม่จะกลับบ้านก่อน เนี่ยจะขอตัวตรงนี้แหละก็ เอ้ยรถรถรถน้องก้าวกับน้องมังกร พอนั่งได้ป่ะ ได้นั่งกับคันคันไหนได้บ้าง
หรือนั่งข้างหลัง
อืม ฮะ แล้ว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 พี่อ๋อไม่กลับเลยเหรอ
น่าจะกลับเลย
อ๋อ นะ อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ร้านอาหารวันนี้ขอบคุณพี่อ้อมนะครับอ่ะ ตอนนี้นะระหว่างรออาหารก็ ร้านอาหารนะกำลังคุยกันสเปเฮระเนาะคุยกัน นะฮะ ในสิ่งหลายอย่างนะครับนะครับเราขอบคุณลุงพลนะที่
อืม
ฝากพี่อ้อมดูแลพวกเรานะฮะ แล้วพี่อ๋อเป็นยังไงบ้างพี่อ๋อ
เดี๋ยวหน้าเจอกัน
เอาเดือนหน้ามาอีก
สิบห้าไง มาอีกไหม มา
สิบห้ามาอีกนะฮะ โอ
สิบห้าน่ะมันน่ามากับวันนี้อีก
้
ลุ้นเรานั้นลุ้นใช่ไหม ลุ้นกว่า
ฮะ
เดือนหน้ามีผลด้วยนะ อืมมีผล
ครับสิบห้ามาอีกรอบครับพี่อ๋อนะครับ แล้วพี่ชาลีเป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ มึนๆตอนเช้าครับ
คุณบุญตอนเช้าได้ยินข่าวว่าแห้งด้วยนี่
ก็ ทานกาแฟมาแล้วก็
โอ้นะครับเห็นโทรมาปลุกผมว่าเออไหวไหมไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ตา ก็เนี่ย วันวันนี้เพิ่งจะทานข้าวเช้าวันเนี้ย
ฮะ
เนี่ย
โอ้นะ นะเมื่อวานได้ยินข่าวว่ามารอใช่ไหมเมื่อวานนี้
ก็ก็เมื่อวานมารอ
โอ้นะ
ใช่ไหมเมื่อวานมารอก็คุณคุณมานาก็โทรมาบอกว่าเขาเลื่อนแล้ว
ฮะ สุยหน่อยเดียวกับทางนี้นะทางนี้ก็ก็มาแต่เช้านะ
เมื่อวานผมก็มา
เออ
ก็โทรคุยกับชาลีอยู่
สุย สุยหน่อยเดียวนะครับ นะ นะพอทางนี้กลับไปทางนี้ก็มาถึง นะครับ
เงียบกริบ
แต่ก็ผ่านไปด้วยดี
อยากต่ออินเวอร์เตอร์ใส่รถทำไงดีนะ จ้างเขาทำเนาะ
อะไรพี่
ต่ออินเวอร์เตอร์แปลงไฟบ้านเป็นไฟรถอ่ะ
มันมีตัวแปลง
ในรถผมก็ใช้
เนี่ยเขาใช้ตัวแปลง
เออ
เออ
เออมันใช้คอมใช้อะไรได้เนาะ
เออ เสียบเขามีตัวปลั๊กเสียบเลย
สามร้อยกว่าบาทเองตัวนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยเขามีตั้งหลายตัวเขาเขาบอกว่าจะให้ผม ผมให้พี่ก็ได้เอากับเขา
มันจะเป็นตัวประมาณนี้แหละเสียบเข้าไปที่
ไปเอาที่นั่น
มันได้กี่แอมป์โน้ตบุ๊กน่าจะได้อยู่เนาะ
ที่รถ
ได้
ผมก็มีตัวเล็กนิดเดียว
อ๋อ
เสียบเข้าไปแล้วมันจะแปลงเป็น
เออมันก็คุ้มเนาะ
แปลงเป็นสองร้อยยี่สิบ
คุ้ม
อืม
คุ้มมากๆฮะ ยิ่งไม่ได้ซื้อยิ่งคุ้ม เนี่ยผมรอของเขาอยู่
โน้ตบุ๊กพร้อมกับโทรศัพท์ได้สบาย
เออ
อ๋อได้เลยใช่ไหม
ต่อผ่านปลั๊กสามตามาเสียบที่
เออต้องซื้อป่ะ มันมันสะดวกนะ
อ่ะ งั้นอ่ะ พี่ไปแหล่งเลยเชียร์รังสิต เชียร์นี่เยอะเลยชั้นสอง
เนาะของถูกเลยนะ
นั่นแหละ เป็นดงเลยตรงนั้นน่ะ นะฮะ อ่ะ อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วครับทุกคน อ่ะ
เออพี่อิสระไปไหนอ่ะ บอกเลยนะ ฮะแก แกไม่มีรถเหรอ
ขอออกมายัง
รอรถไหน อ๋อ คือแกรออยู่ที่รถ นู่นนั่นนะ
อ่ะ บรรยากาศโอเคมากครับ ที่นี่เนาะ
โอ้
วันนี้ก็
พี่มาเสร็จแล้ว
รถเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว เออเสร็จเร็วอ่ะ
โอ้
อ๋อแสดงว่าทำสีว่าแค่มาประกอบติดกาวแค่นั้นเองกาวไม่แห้งแค่นั้นเอง
ใช่เหมือนใหม่เลย เหมือนใหม่เลย
เออ
แล้วผมวิ่งจะวิ่งจะใหม่
ไกลไหมไม่ไกลไม่ใช่เหรอ
ตรงไอ้สนามมวยจะถึงสนามมวยไอ้
พัฒนา
สนามมวยรังสิต
อ๋อ
สนามมวยรังสิต
คนเลยห้างไอ้
สนามมวยลุมพินีเกษตรศาสตร์
ไม่ อันนี้มีสนามมวยด้วยรังสิตเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ที่ที่อยู่ตรงเนี้ยที่ไปนะ
ใช่ สนามมวยรังสิต อ่ะ อาหารก็เริ่มทยอยทยอยมาครับทุกคน ไป เราเดินไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน ที่นี่นะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้นะ ก็คงเสร็จธุระตรงนี้แล้วนะ ทาง พี่อ๋อกัปตันเนาะ ก็คงเดินทางกลับวันนี้เลยนะครับ ส่วนแอปนาคงเดินกลับเดินทางกลับพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะว่าต้องไปเตรียมตัวหลายอย่าง ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ ให้ทางพี่ๆเขาไปก่อน นะฮะ ก็จะไปรอลุงพลที่สารคามเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลุงพลมา ช่วยน้ำท่วมที่สารคามนะครับ แต่ส่วนแอปนาเดินทางกลับพรุ่งนี้เช้านะฮะ อ่ะนี่คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณกำลังใจครับ มาส่งกำลังใจครับพี่อ๋อนะนะฮะวันนี้ เรามาทานข้าวกัน ก่อนเดินทางกลับกกอกครับผม